สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมีปัญหานิดนึงนะ เพื่อนๆครับ ขอปรึกษาเพื่อนๆหน่อยครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านบิตคอยเนาะ เออคือประเด็นคือปัญหาคือตอนนี้ผมขายของออนไลน์นะแล้วก็เป็นลูกค้าชาวอิหร่านนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ผมแนะนำผมหน่อยได้ไหมว่าใช้กระเป๋าบิตคอยตัวไหนดีเจ้าไหนดีนะครับผมแล้วก็ถอนเงินเข้าถอนเป็นเงินไทยครับเข้าธนาคารไทยอ่ะได้สะดวกที่สุดนะครับผมเพราะว่าประเด็นคือประเทศอิหร่านอ่ะโดนบล็อกคือผมคุยกับลูกค้าอิหร่านท่านเนี้ยเขาก็บอกว่า มันเออผมใช้ PayPal ไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าที่อิหร่าน PayPal โดนบล็อก <laughs> คราวนี้ผมปวดหัวเลยเพราะปกติผมจะใช้ PayPal ในการโอนเงินไง โอนเงินผ่าน PayPal ไง มันจะสะดวกทำบิลเออทำบิล payment อะไรเนี้ยทำบิลมันสะดวกดี แล้วก็ส่งเข้าเมลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ <laughs> ประเด็นคือดันมาเป็นลูกค้าชาวอิหร่าน แล้วก็เขาเป็นอริกันนะก็เข้าใจนะว่าเป็นอริอิหร่านกับอเมริกาเป็นอริแล้วก็ PayPal มันเป็นของอเมริกาไง ก็โดนบล็อกนะครับผม แล้วตอนเนี้ยตอนแรกเขาก็ถามว่ามีบิตคอยหรือว่า กระเป๋าบิตคอยไหมหรือว่ากระเป๋า WebMoney อะไรเงี้ยผมก็เมื่อกี้ผมก็ลองไปสมัคร WebMoney ดูนะผมก็งงๆแต่ผมเข้าไปดูแล้วล่ะคือ WebMoney มันเป็นอริกับ อเมริกาไงก็คือว่า WebMoney มันเป็นประเทศมันเป็นเจ้าของก็คือเป็นของรัสเซียนะครับผมอันนี้ก็เลยทำให้มันโอนได้นู่นนี่นะผมก็ลองสมัครดูงงๆนะแล้วก็สมัครไปแล้วใส่เบอร์ใส่แล้วแล้วตอน login ไม่ได้ผมก็งงผมก็เลยเฮ้ย ผมก็ไปใช้กระเป๋าบิตคอยดีกว่าแล้วผมเคยมีกระเป๋าบิตคอยของ Coinbase ไว้ด้วยแล้วผมก็เลยไป เอา ID เก่ามาสมัครดูนะครับ Coinbase เออมันก็ login เข้าได้นะโหลดแอปโหลดอะไรแล้วเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือปัญหาคือประเด็นอย่างนี้ครับ เออโอนเป็นโอนเงินลูกค้าโอนเงินมาเป็นบิตคอยผมแล้ว คือผมจะถอนเงินยังไงนี่แหละคือปัญหาใหญ่เลย จะถอนเงินเข้าเป็นเงินไทยยังไงแปลงเป็นเงินไทยยังไงอ่ะอันนี้งงมากเลย อันนี้ว่าเอ้ยมันจะถอนเข้าช่องทางไหนวะอะไรเงี้ย <laughs> คือ อันนี้ผมคือผมแล้วเข้าไปในบิตคอยมันก็มีหลายสกุลเงินตอนนี้มี USDC ใช่ไหม USD Coin อะไร Ethereum อะไรไม่รู้ โอ้โห มันเยอะไปหมดอะ ผมก็เลยบอกว่า ปัญหาหลักๆคือจะถอนออกมายังไงนั่นแหละ ถอนออกมาจริงๆไง ก็คือว่าถ้าเป็นปกติผมจะใช้แบบว่า PayPal ไง ผูกกับธนาคารไทยไว้ iBanking ของธนาคารไทยไว้ เวลาเงินเข้าใช่ไหมผมจะถอนจาก PayPal ใช่ไหมมันก็3 ถึง 5 วันทำการอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าธนาคารไทยเลยอย่างเงี้ยผมก็สะดวกไง แต่ผมก็มาปวดหัวก็คืออริเป็นประเทศอริกับอเมริกาโดนบล็อกไง <laughs> นะเพื่อนๆมีกระเป๋า wallet Bitcoin อันไหนแนะนำผมที่แบบว่าสะดวกสะดวกหน่อยนะว่าแนะนำก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ